ขนมปังห้าก้อน พระองค์ทรงใช้ เลี้ยงชนหมู่มาก
สมัชชาบิชอปสากลครั้งที่ สิบหก นะครับจะมีรูปคน สิบห้า คนที่เดินนี่
อ่าฮะ
นี่นะครับ หัวข้อคือเพื่อพระศาสนาจักรที่ก้าวเดินไปด้วยกัน
ครับ
ในความเป็นหนึ่งเดียวกันการมีส่วนร่วมและพันธกิจ ด้วยการฟังเสียงของกันและกันและฟังเสียงของพระจิตเจ้า
ครับ
นำโดยพระสันตะปาปาฟรังซิส
อ่าฮะ
นะครับซึ่งกระบวนการนี้ตอนแรกมันก็ยังไม่ชัดเจน นะครับแต่ทีละเล็กทีละน้อยนะครับก็ทำให้เกิดการสมัชชาที่มีกระบวนการสามปีคือเริ่มตั้งแต่ระดับสังฆมณฑล
ครับ
ระดับชาติระดับทวีปแล้วก็ไปที่ระดับสากล
ถ้าพี่น้องจำได้จะมีแบบสอบถามที่ส่งไปตามวัดนะฮะอ่าฮะ
อ่า นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยสถานการณ์โควิดกำลังระบาด
ครับ
โลกเนี่ยล็อกดาวน์
อ่า
ทำด้วยความยากลำบาก
ครับ
แต่พระสันตะปาปาก็ประกาศให้ทำ ทำแม้ในความเงียบ แต่ก็ก้าวเดินมาจนถึงทุกวันนี้ นะครับแล้วก็เสร็จสิ้นแล้วก็ท่านก็สิ้นพระชนม์ไป ก็สำเร็จบริบูรณ์จนกระทั่งเอกสารสุดท้ายหรือว่า Final Document ได้ออกมาแล้วท่านก็สิ้นพระชนม์ไป นะครับ พี่น้องครับวันที่สองมีนาคมสองพันสิบแปด คณะกรรมการเทววิทยานานาชาติได้ออกเอกสารการก้าวเดินไปด้วยกันในชีวิตและพันธกิจของพระศาสนาจักรคือหนังสือเล่มนี้ นะครับประเทศไทยนะครับนำโดยมองซิญอร์วิษณุธัญอนันต์ก็ได้แปลมาเป็นภาษาไทย
อือฮึ
นะครับวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเพียงแค่สองเดือนหลังจากนั้นพระคาร์ดินัลมาริโอเกรส ชาวเกาะมอนตา
ครับ
ได้แถลงการเรื่องการจัดสมัชชาตามพระดำริของพระสันตะปาปาฟรังซิส
อือฮึ
ที่ให้ทั้งโลกนี้จัดการประชุมสมัชชา
อ่า
นะครับทั่วโลกก็งง
ครับ
นะครับหนึ่งสัปดาห์ก่อนสมโภชพระจิตเจ้าคือเหมือนช่วงประมาณนี้วันที่สิบตุลาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งสมัชชาเนี่ยเขามักจะจัดช่วงเดือนตุลาคม
อือฮึ
นะครับมันเป็นเหมือนช่วงเปิดปีการศึกษาเปิดปีงบประมาณใหม่ นะครับอากาศมันเริ่มจะหนาวแล้วอะไรประมาณนี้
อือฮึ ครับ
เริ่มทำงานแล้วว่างั้นเถอะนะครับเป็นโอกาสที่เหมาะสมนะครับดังนั้นกิจกรรมต่างๆที่สำคัญมักจะเกิดขึ้นเดือนตุลาคม
อือฮึ
วันที่สิบตุลาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดมีพิธีบูชาขอบพระคุณโอกาสเปิดการสมัชชาโดยพระสันตะปาปาฟรังซิสนี่ หลังจากนั้นหนึ่งสัปดาห์วันที่สิบเจ็ดตุลาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ด มีพิธีบูชาขอบพระคุณเปิดการสมัชชาในระดับสังฆมณฑล
อ่า
นะครับ หลังจากนั้นวันที่สิบสามพฤศจิกายนเรามีการจัดสมัชชาครั้งที่หนึ่งณศูนย์สังฆมณฑล จันทบุรี ที่นี่ในห้องนี้ เราจัดกันสองครั้งนะครับครั้งที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายนครั้งที่สองจัดเมื่อวันที่หกธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ด นะครับครั้งนี้การแพร่ระบาดเนี่ยก็เริ่มบางเบาลงเริ่มหายใจได้นี่ หน้ากากไม่ต้องใส่แล้ว ต่อไปก็ก้าวเข้าสู่ในระดับประเทศนะครับนำผลของการสมัชชาของแต่ละสังฆมณฑลนั้นไปรวมกันในระดับประเทศ ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด มีนาคม สองพันยี่สิบสอง นะครับ ในขณะเดียวกันวันที่ สิบเจ็ด เมษายน
ครับ
สังฆมณฑลจันทบุรีมีประกาศแถลงการสมัชชา
อือฮึ
ณ อาสนวิหาร พระนางมารียาปฏิสนธินิรมน
ครับ
จันทบุรี ต่อไปนะครับเราก้าวเข้าสู่ระดับทวีประหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะครับข้ามมาอีกสองปี
ครับ
นะครับมีการสมัชชาระดับทวีปเอเชียณบ้านผู้หวานสามพรานเราเรียกว่าการประชุม
อืม
เอฟ เอ บี ซี หลังจากสังคายนาวาระที่สองเนี่ย
ครับ
นะครับตอนนั้นยังไม่มีสภาพระสังฆราชระดับชาติระดับ ทวีปนะครับ
อือฮึ
เริ่มจะมีนะครับแล้วก็นักบุญพระสันตะปาปาเปาโลตอนนั้นเสด็จไปที่ประเทศฟิลิปปินส์และไปทรงเปิดการชุมนุมของบรรดาพระสังฆราชทั่วทวีปเอเชีย
ครับอืม
เป็นครั้งแรกซึ่งตอนนั้นมีจำนวนไม่มาก
อือฮึ
นะครับบรรดาสังฆมณฑลทั่วทวีปเอเชียยังมีไม่มากเท่ากับปัจจุบันนี้
ครับ
นะครับและหลังจากนั้นก็ครบรอบห้าสิบปีเขาก็เลยมาจัดที่ประเทศไทย นะครับเราก็เลยเรียกว่า เอฟ เอ บี ซี ห้าสิบ ต่อไปนะครับเป็นระดับโลกนะครับจัดขึ้น ระหว่างวันที่ สี่ถึงยี่สิบเก้า ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม เป็นการประชุมสมัชชาบิชอปสากลครั้งที่ สิบหก สมัยที่หนึ่ง มีสองสมัยนะครับตอนแรกพระสันตะปาก็คิดว่าจะจัดสมัชชาเนี่ย
อือฮึ
ในปี สองพันยี่สิบสาม
ครับ
แต่พระองค์ก็บอกไม่เอาอยากจะฟังเสียงของประชากรมากขึ้นอีก
อือฮึ
ยังนะครับยังไม่ปิด ในปี ยี่สิบสาม ปีหน้าจัดอีกรอบหนึ่งอีก
ครับ
พอใกล้ๆเนี่ยพระองค์ก็ประกาศมาอีกบอกเดี๋ยวปีหน้าจะจัดอีกรอบหนึ่งไปฟังเสียงของคนให้มามากกว่านี้
อือฮึ
อ่าอาจจะเป็นเพราะโควิดมันเริ่มคลี่คลายสถานการณ์
ครับ
นะครับ วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนะครับก่อนปิดการประชุมสมัชชาครั้งที่หนึ่ง นะครับเพื่อที่จะเตรียมสมัชชาสมัยครั้งที่สองในปีถัดไปนี้ สมัชชาได้ตั้งคำถามว่าเราจะทำอย่างไรเพื่อให้พระศาสนาจักรก้าวเดินไปด้วยกันในพันธกิจเราจะทำอย่างไร ทุกคนจะมีหน้าที่อย่างไรไปคิดมานะครับแล้วเดี๋ยวปีหน้ามาเจอกันอีก นะครับ ปีถัดมาวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์พระสันตะปาปาฟรังซิสกำหนด สิบ หัวข้อหรือ สิบ ประเด็นสำคัญเพื่อการสมัชชา ในเดือนตุลาคมปีเดียวกันระหว่างวันที่ สอง ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมประชุมกันทั้งเดือนเลย นะครับเป็นการสมัชชาบิชอปสากลครั้งที่ สิบหก สมัยที่สองอ่า หลังจากการประชุมสมัยที่สองก็สิ้นสุดลงก็ปิดอย่างเป็นทางการ วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พระศาสนจักรโดยพระสันตะปาปาฟรังซิสก็ออกเอกสารสุดท้ายของกระบวนการสมัชชาที่เราเรียกว่า Final Document
ครับ
อ่า Final มันคือนี้เองอะ
อือฮึ
ที่ลากยาวกันมาสามปีเนี่ย
อา
ออกเป็นเอกสารสุดท้ายนี้
ครับ
นะครับแล้วก็ตอนนี้ประเทศไทยเขาก็ พิมพ์เอามาจำหน่ายแล้ว
อือฮึ
ประมาณเล่มละเจ็ดสิบบาทประมาณนี้
อืม